โอ้โห two basket.
Thing is, I know what's coming now.
เออเออ what is
Empty baskets.
เออไม่มีอะไรใน
And then we're going to go and pick some red currants so you can see.
ตะกร้า นะ ไหนดูซินี่อุ้ยทุกคน แดงกำลังน่าทานเลย
No. But wait for it.
อุ้ยหวานตาย
Let's go.
ทุกคนดูนี่ค่ะ นี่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 ลูกเล็กๆ
อร่อย
อร่อยได้น้ำจิ้มก็ดีนะพริกพริกเกลือเนี่ยเลิศเลยอ่ะเปรี้ยวขนลุก <laughs> กินเปรี้ยวขนลุกขนลุกอ่ะนี่นี่ค่ะแต่เปรี้ยวขนลุกมากเลย เหมือนมะม่วงเปรี้ยวเลยอือหือเปรี้ยวมาก ไปตรงนู้นดีกว่าปะไหน Black currant เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม ชิมสิ
No.
<laughs> ไม่มีอะไรหวานเลย มีแต่หวานตา
Little bit one compared to those, but
เออ ลุงบอกว่าสีดำนี่นะคะ จะหวานกว่าสีแดงนิดนึงค่ะ นี่ โอ้ยเด็ดไม่ได้ นี่ค่ะ ลูกแค่เนี้ย เด็ดอีกแล้วจ้า I think black one honey black one sweet ชิมสิชิมสิหวานไหมโอ้ยไม่มีอะไรหวานเลย โอ้ยตายแล้ว เก็บอีกแล้ว เก็บอีกแล้วจ้ะ wait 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 นี่จ้ะ โอ้สุกแล้วจ้า แต่ดูรสชาตินะจ๊ะ ชิม รสชาติเป็นไงคะ
Better.
Better โอ หวานหวานหน่อยหวานหวานลุงทานได้ เยอะมากเลยค่ะทุกคน อือหือเก็บเลย โอ้ย โอ้ย ดูท่าเก็บค่ะ <laughs> มันอยู่ต่ำมันอยู่ต่ำ ทุกคนเวลาสุกแล้วเด็ดออกง่ายมากค่ะ นี่ถ้าดึงออกง่ายๆเนี่ยจะสุกเต็มที่แล้ว อุ๊ยหล่น ถ้ายังไม่สุกเต็มที่นะเนี่ยนี่ยังสุกไม่เต็มที่ค่ะ
I can't stand here all the time with my back.
อัน นี้สุกเต็มที่แล้ว โอ้ยทุกคน นี่จ้า สุกแต่สุกไม่เต็มที่นะคะ เนี่ยยังมีแดงๆมีบางอันก็สุกแล้ว แต่ว่า มันไม่หวานค่ะ ถ้าสุกไม่เต็มที่ไม่หวานค่ะ What is this?
Raspberry.
Raspberry โอเคค่ะ ไหนหน้าตาเป็นยังไง raspberry นี่ค่ะ raspberry เออเตา ไงคะ หวานไหม
Mm.
หวาน นี่ค่ะ raspberry หน้าตาเป็นงี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เยอะมาก แต่ต้องเลือกดีๆนะคะ เลือกลูกที่สุกๆค่ะ หาให้เจอนะลุง เจอยัง นี่ไงที่รัก นี่นะที่นี่
Where?
ล้วงเข้าไปนั่นแหละ มันอยู่ในหลืบนั่นแหละ ใช่ไหม เก็บให้ได้นะ นี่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 เห็นไหมมันอยู่ในหลืบ นี่จ้า ราสเบอร์รี่จ้า หวานมาก ถ้าสุกแล้ว สุกเต็มที่แล้วเวลาเราดึงออกมา เม็ดจะออกมาเลยนะคะ เป็นโพรงนี้ค่ะ เก็บเลยจ้า รออะไรล่ะ นี่ทุกคน เก็บง่ายมาก แค่เราดึงออกมาปุ๊บ มันก็ออกมาเลยจ้ะ นี่ ดึงออกมาปั๊บ เห็นไหม ง่าย ไม่มีเม็ดเลย อร่อย พนักงานเก็บจ้า ดึง อะไรยัง นี่ เก็บไปกินไปค่ะ ไม่ต้องเก็บเยอะนะจ๊ะ กินมากินที่สวนเอาจ้า อิ่มแล้วค่อยไป นี่ ดึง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 โอ้ย Chain next one.
Can you hold it? You can hold it. Inky winky.
<laughs> ตั้งอกตั้งใจมาก ราสเบอร์รี่ก็ดกเกิน What is it?
Blueberry. Blueberry.
โอ้ลูกเล็กๆ มาจ้ะลูกใหญ่ๆค่ะฝั่งนี้ คนเก็บก็ตั้งใจเก็บมาก โอ้โห โอ้โหพระคุณ นี่ เก็บเลยจ้า ลุงปวดหลังลุงก้มไม่ได้ ดกก็ดกเกิน บลูเบอร์รี่ นี่ นี่ แบบนี้นะคะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย อาจจะดกขนาดนี้ เก็บเลยจ้า นี่จ้า แล้วเก็บลูกใหญ่ๆดำๆค่ะ ว้าวว้าวว้าวทุกคน นี่เลยค่ะ น่ากินมากเนี่ย หวาน
Mm-hmm.
นี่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 จ้ะ เก็บเลยรออะไรล่ะ เก็บสิคะ <laughs> เก็บกลับบ้านไม่เท่าไหร่ค่ะ เก็บใส่ปากอะ่ะ เราเลือกเอาลูกใหญ่ๆดำๆหวานมาก Under big big ข้างล่างล่ะคะ ข้างล่างมีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ ข้างบนลูกไม่ค่อยใหญ่ค่ะ I think under a lot of big honey. But I know your bag not so good. นี่ ลูกใหญ่ค่ะ ใหญ่จริงค่ะ แล้วก็เก็บเพลินเลย Right. นี่ลูกใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ใหญ่จริงค่ะ นี่ของลุงเก็บ ตั้งใจมาก <laughs> โอ้ โอ้น่ะโอ้เปรี้ยว <laughs> เก็บลูกที่ยังไม่สุกเต็มที่ก็จะเปรี้ยวอย่างนี้แหละ เออไปทิ้ง <laughs> นี่ this one honey นี่ this one I think this one เนี่ยโอ้เก็บทีเดียว เนี่ยเนี่ยโอ้ เก็บไปเก็บไปเก็บไป เมียเก็บฝั่งอีกฝั่งผัวเก็บอีกฝั่งหนึ่ง เอออ่ะ เราเน้น เก็บกินค่ะ ไม่เน้นเก็บกลับบ้าน อืม อืม หวานมาก เก็บได้แค่นี้ค่ะ ที่เหลือลงท้องหมดแล้ว เพลินเลยเก็บแบบเนี้ย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ลูกใหญ่ อุ้ยตรงนี้ใหญ่มาก นี่เด็ดเลย นี่เน่จะไว้ทำไมล่ะ เราก็เด็ดสิ นี่ ตรงนี้ด้วย นี่ โอ้ไม่สวยทิ้งไป นี่โหทั้งใหญ่ทั้งดก เก็บเพลินเลย นี่ด้วย ตรงนี้ก็ลูกใหญ่ นี่นี่ นี่นี่นี่โอ้ลูกใหญ่จริงๆค่ะ นี่ เก็บเพลินมาก นี่ หวาน โอ้ทุกคน สุกทั้งสุกทั้งดกจ้า นี่เลยจ้า ดกมาก นู่นลุงรอนู่นแล้ว <laughs> ดีดาจังเลย อุ้ยนะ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  How many thing there?
Two things. Raspberries.
นี่โอ้โหจัดไป
Blueberries.
อุ้ยน่ะผลงาน <laughs> ผลงาน <laughs> โอ้ปวดหลัง <laughs> ก็ไม่ได้ ไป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 